มาแล้วมาเข้าบ้านมาเลยครับพี่อ้นยืนอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ๆหลังนี้เลยนี่ ประตูเราเข้าออกได้2ทางนะครับ ด้านข้างถนนเมนแล้วก็ในซอยเข้ามานะครับเลี้ยวขวาเข้าบ้านปุ๊บเข้าประตูเข้าบ้านเราได้เลย ทำหลังคาที่จอดแล้วนะครับ กันแดดกันฝนให้ท่านเรียบร้อยเนาะแล้วก็พื้นปูกระเบื้องเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลยนะครับนี่ โซนนี้ เอาไว้จอดรถหรือจะเอาไว้ทำกิจกรรมยามว่างจัดปาร์ตี้ได้เลยนะครับด้านข้างของบ้านก็นี่เลย มีระแนงให้แล้วนะครับเป็นส่วนตัว หลังคา PU โฟมเนาะแล้วก็ไฟส่องสว่าง หลังบ้านติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ไปดูด้านข้างของบ้านด้านนู้น พื้นที่จะกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับบ้านหันหน้าทิศเหนือ นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งตะวันตกเนาะแดดกำลังตกพระอาทิตย์กำลังตกเลยนะครับเป็นเวลาสัก4 โมงเย็นกว่าๆ พื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะไว้จอดรถเนาะหรือจะถอยเข้าไปด้านนี้ก็ได้นะครับในโซนตรงนี้สามารถออกแบบเป็น สนามหญ้าหรือจะไว้ทำพืชผักสวนครัวก็ได้เช่นเดียวกัน ใครที่ชอบบ้านหลังนี้บ้านหลังใหญ่ๆมีที่จอดรถเยอะๆพี่อ้นแนะนำเลยนะครับทำเลดีหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ2นะครับบ้านขนาด 51.1 ตารางวาเนาะ4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถในบ้านได้ถึง 4-5 คันมีห้องนอนชั้นล่างนะครับ ก่อนเข้าบ้านนี่เลยประตูสไลด์มีเหล็กดัดมุ้งลวดให้แล้วนะครับปลอดภัยน่าอยู่เข้ามาในบ้านก็จะสวยๆคลีนๆนะครับ ในส่วน ของฝ้าเราซ่อนไฟให้ด้วยเพิ่มความสวยความน่ารักความน่าอยู่ของบ้านนะครับห้องรับแขกกว้างๆแบบนี้เลยนะครับนี่เลย สวยมากสวยมากนะครับน่าอยู่ท่านใดที่สะดวกสนใจก็คือโทรหาพี่อ้นตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยนะครับถัดมาห้องน้ำชั้นล่างนะครับพื้นผนังสุขภัณฑ์ อุปกรณ์ในห้องเปลี่ยนใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะครับสวยๆพร้อมใช้โอเค นี่ ก่อนเข้ามาตรงนี้จะเป็นบริเวณ เป็นห้องทานข้าวได้นะครับจะมีเคาน์เตอร์เล็กๆตรงนี้นะครับเอาไว้วางสิ่งของนะไม่ว่าจะเป็น ไมโครเวฟหรือหม้อหุงข้าวก็ได้นะครับในส่วนของครัวอยู่ด้านนอกนะครับ ครัวเราจะเป็นครัวด้านนอกด้านนี้เลยนะครับเป็นครัวไทยเนาะ เป็นครัว ขนาดใหญ่นะครับมีซิงค์ให้แล้ว มีตู้เก็บของให้ด้วยนะครับนี่เลย ทำใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับสวยๆเลย หลังคา PU โฟมเช่นเดียวกันนะครับพื้นที่เราตีให้ ข้างบ้านนี่คือเต็มพื้นที่เลยพร้อมระแนงนะครับสวยๆพร้อมไฟส่องสว่าง เชื่อมต่อด้านข้างของบ้าน นะครับโอเคไป เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะครับ ก่อนขึ้นชั้น2นะครับจะมีห้องนอนด้านล่าง1ห้องอันนี้เหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่หรือจะทำเป็น ออฟฟิศนะครับ ออกแบบได้เลยเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับออกแบบได้ตามความสะดวกของท่านเจ้าของบ้านเนาะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับไป ขึ้นมาชั้น2ก็จะเป็นบันไดพื้นสีดำตัดสีขาวนะครับ สร้างความ สวยๆเท่ๆให้กับบ้านนี่ขึ้นมาปุ๊บโถงจะสูงๆนะครับในส่วนของกระจกตรงโถงบันไดนี่คือจะเพิ่มความสว่างให้กับตัวบ้านอันนี้เพิ่มความปลอดภัยให้บ้านนะครับเรา มีเหล็กดัดให้แล้วนะครับ ขึ้นมานี่เลย เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนด้านหลังบ้านนะครับ บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้สวยทุกจุดสวยทุกมุมครับขาวๆคลีนๆนะครับ หน้าต่างพร้อมเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้เราทำทั้งหลังเลยนะครับนี่ถัดมาห้องนี้ โอเคสวยไหมฮะสวยไหมถ้าสวยติดต่อพี่อ้นมาได้เลยนะครับ ไปห้องน้ำ ห้องน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับ พื้นผนังสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็หลังนี้ฟังก์ชัน เข้าออกได้2ทางนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันครับเชิญครับนี่เลยห้องนอนใหญ่ๆนะครับมีระเบียงให้ท่านแล้วแล้วก็นี่ครับ กว้างๆนะครับออกแบบ จะวางที่นอนขนาด5ฟุต6ฟุตสบายๆแล้วก็นี่ยังมี นี่ประตูทางเข้าเรามี2ฝั่งนะครับฝั่งห้องนอนใหญ่แล้วก็ ฝั่งตรงโถงบันไดเนาะ ห้องนี้บ้านนี้น่ารักมี ระเบียงให้เราพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยนะครับ ติดกับถนนเมนนะครับหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยเนาะนี่ครับสวยๆเลย ยามเช้ายามเย็นพักผ่อนได้นะครับ ดูบ้านเราเป็นไงบ้างครับสวยไหมฮะพี่คิดว่าต้องสวยถูกใจแน่นอนท่านใดที่สนใจอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆทำเลดีๆนะครับจอดรถในบ้านได้ถึง 4-5 คันพี่โอแนะนำหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ2หลังนี้เลยนะครับขนาด 51.1 ตารางวาเลยนะครับ4ห้องนอนเนาะ2ห้องน้ำ4-5 คันจอดรถในบ้านได้สบายๆราคา3 ล้านกว่าๆฟรีทุกค่าใช้จ่าย สนใจติดต่อพี่อ้นทีมงานบ้านช้างเผือกอยากได้บ้านแบบไหนโซนไหนสไตล์ไหน บริษัทบ้านช้างเผือกรับจัดหาบ้านตามใจคุณ